นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะภะพุทธาตัยรตนญญาณ มณีโนภราศีสาหาัสาสุทันมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาคุณโมนะพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธสีวรีจมหาเทระอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรม,มสังฆาปูเชมิ อิมินาสการะนาพุทังอภิปูเชยามะอิมินาสการะนาธรรมังอภิปูเชยามะอิมินาสการณนะสังฆังอภิปูเชยามะอาระหังสัมมาสัมพุโธพะควาพุทังพะควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพัคกวตาธรรมโมธรรมังนามสามี สุปฏิปันโนภควะตโตสาวกะสังโคสังคังน,นะมามีไมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสละนเนะสาหปัญจาชิรานิยาจามาทูติยังปีไมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสละนเนะสาหปัญจาชิรานิยาจามา ตาทียังบีไม่ยังคันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสละเนนสาหพาันจาชิรานียาจามาพูททังสละนังคาชามีธรรมังสละนังคาชามีสังฆังสละนังคาชามี ทุติยมิพุทธังสลนังคาชามิทุติยมิธรรมังสลนังคาชามิทุติยมิสังฆังสลนังคาชามิตาดิยมิพุทธังสลนังคาชามิตาดิยมิธรรมังสลนังคาชามิตาดิยมิสังฆังสลนังคาชามิ ปานาจิปตาเวรมณีสิกขาปัทภังสัมมาทิยามิอาทนาทานาเวรมณีสิกขาปัทภังสัมมาทิยามิกาเมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปัทภังสัมมาทิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทภังสัมมาทิยามิ สุราเมรยมชาปมาตฐานาเวรมณีศิขาปทธานสัมมาทิยามิอิต ja ิปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิจารณาสัมปันโนสุขตโรกวิทุอนุตตรโรปุริสธรรมสารกิ สัตถาเทวมนุษย์นังพุทโธพควาติสวากาโตพควตาธัมโมสถทีที่โกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวทิตพโพวินยุหิต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาจิตังจตาริบุริ Kani atapuri seukara, Esa pakawato ahunayo pa ahunayo, Pahunayo Takinayo ancheri karaniyo, anu rokasate, paung saha sama ตสาวทันตังคีเมฆาลังอุทิตะโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธีนาชิตวาุนิตโตตันเตจสษาเพะวตุเตชิยังมังฆารี มาราดิเรกามพิยุติแตสาประติงโครำปนารวกรมมากรรมตาตายักขังขันตตสุทันตวิธีนาชิตวามุนิโตตันเตจุสาวาจุเตชิยมังขารานี นาราคิริงขจวรังอธิมาตะพูตังทาวพิจากกามสนีวัชุธารุนันตงังแมตังภูเสกวิถินาชิตวามุนิโตตันเตจสาเาว่ตุเตชยมังคารานิอูเตขตคาคามติหาตสุธารุนันตัง ทาวจิตโยชนะกวัตถ์ริมาระวันตังอิทภิสังขตมโนชิตวามนิโตตันเตจัสาภวตุเตชิยมังคารณิกาตวานกาธมุทรังิวะคาปินิ ตันเตนโซมวิธินาจตวามุนิโตตันเตจุสาภวตุเตชยมังคารานิ

ชักเคนี่ยทมาปยันโตอถูกปเทเสวิธินาสิตวามุนิโตตันเตจสาพวตุเตจยัมังครายนิทุกข์ก้าวิี่พุชเเคนี่ยุดาทาทั้งพัฒนมังวิสุจุดจุตทีมิด

लतमतान् चेतवान् ने कविविधानि सुपातवानि मोकां सुखां अधिकमयनरोषपान्यो महाकालुनिको नोहिताय हिताय न ปูเรตว่าปารมีสาปาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนสาเจวเชนโหตุเตสิยมังคะรังสยันโตโพธิยามูเรสาขยานังนันทิวาธโนเอวังตวังวิเชโยโหหิจยาสิชิยมังคะเร สัปาห์ตปัลังเกสีเสพัววิโปุกเรอภบเสกสัพพุธานังอาคาปโตปมทติสุนักตังสุมังคารังสุปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุหุโตจาชื่อทั้งพัมมจาริสุ ปทาะขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปทาะขีนางปทาะขีนางมโนกรรมังปณิทีเตปทาะขีนาปทาะขีนานิกตวานารพันตัเถปทาะขีเนภาวตุสศพมังคารังลาคาตุศภพเทวตาสาวาธานุภาเวนะ สัตวโสทีพวันตุเตภขวตุสัพพังคลังลาคัันตุสัพเทวตาสาัพธรรมะนุภาเวนะสัตวโสทีพวันตุเตภขวตุสัพพังคลังลาคัันตุสัพเทวตาสาัพสังกานุภาเวนะสัตวโสทีพวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงนิงนพุทธทรงศิลทาทรงสมุธยะทรงอากาศพุทธัทงแคลาธรรมังแคล้า,าสังฆังแคล้าศัตรูภัยพานีิน่นาสันตินาการโรกุปุปสันโทสิโรมะเชโมการโรโกนาขามนโนนานณจิเตพุทธาการโรกัสปโปพุทโธจะเวนิเต ทาการุสีสักยามุนีโคตมโมยักนเนยการอาริยเมตยโยชิวหนทิเตปัจัพุธานัมมามิหังุทธบูชามาหาเตชาวันโตธรรมมบูชามาหาปัญโยสังคาบูชามาหาโพคาวะโหอรหังุทโธอิติปิโสภะขวานะมมามิหัง วันจมาเรชิโนนาโทปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสจางปกาเจตีทังมาจักกัางปวัตติเอเตนสัโจงเชนะโหตุเตเชื่มังขะรังพุทธัทมธรรมังสังขังจาติกันตังวรณาการปานาติกันสารพัดกันกันพุทธทางอารหังจังงังพาเวสัมปติชามิเมสัมุขา สัพพาและติเตสัมมามุไขยและนางอารหังคุสลาธรรมมาสมมุทโธทุสันโสนะโมพุทธายะปุตตะโมระเพปปุตตังธนกาโมระเพฒนาอาติกายเยกายายายาเทวานางเบียตังสุตวาอิติปิโสภะควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรานังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาชนะกตาพุทธาเชตาวามรังสวาหานังจตุสจาสฟังและสั่งเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาตวิสตินายกาสัพเพบริตาไม่หังวัชเกเตมิศลาสีเสบริโตไม่หังพุโทโธธรรมโมทวิโรจนเนสังโคบริโตไม่หัง,ม,ม,ง,าม,าหงม,มุเรสัพพาคูณากรร อาเทเยเยมอุลุลโทจาริปุโตจะทาทินเนโกทธันโยปิติภาคัสมิงโมคารานุจวามเกเททินเนจวเนไมหังอาสุงานาทราหุโรกาสโปจมหานามูพาสุงวามสตะเกเกสันเตปิิภาคัสมิงสุริโยปะพังตะโรนิสินโนจินสัสปนโนโสพิโตมินิปุงขาโวก กูมาลกัสโปเทโรมเฮสิจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาชิคุณาโรโอุณนองคุลิมาโลจาุปาลินันทสิวะเลเทราปัญใยเมชาตานลาเตติละกามมะเซสาชิติมหาเทระวิชิตาชินสาวกาเอเตชิติมหาเทระชิตวันโตชิโนรสา ฉลันตาสีและเตเชนะอังขมังเคสุสัตติตาลาตนาปุระโตอาสิตาคิเนเมตตุตะกังทาชักขังปุระโตอาชีวาเมิคุลิมาลกังคันทามระปุระตันจะอาตานาเตสุตกังอากาเสชษฐนังอาสิเสสาปากลรนสันทิตาชินานานาวรสัญญตาสุตปาการังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาภาหิเลสุตุปทวัต อาเจสาวินัยเงินตัวนันตชินตจุสาววสโตเมกิกเจนะสัทธาสัมพุทธะมัชเลชินาปัญชรามาชนีวิหารตังมหิเตเลสทธาเรตุมังสเพเตมหาบริษัสภาอิเจวมันโตสุพุโตจุรโคชินานุภาเวนะชิตุปทโว ธรรมานุภาเวนะชิตายสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตาตระโยจะธรรมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินาปัจเจตินาอานาอูนะมามาอาหมาอูมานาอานาอามาอาอูอูนะอูหมาอาอัอิติมามามีมาหมูนผูนมามีหมามาหมาญามาพะทะ ยาสานุภาวตโยาคานววัาเสติพิงสนังยามิเยวานุชฉันโตรติจิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปังคิจินะปาสติเอวามาทิคุณุเปตังปริตันตัมพนามะเห การณียมาถูุสเลนยันตังสันตังปะทางอภิษณะจะสะโกชูจะสุชูจะสุูจนจัดสามุทวนิตามาตะสารตุสะโกจะสุภโรจะอาภิชโจจะสารละหุกอุตติมสารตินทิโยจะนิภโกจะอาภะขาโกกุเรศวานนุคิ नोतां समाचर किञ्चि एो पचय सुखिनो वा ज्ञानिनो ह दु सा भा भवान् तु सुखिता य केचिपान สකुකทुරatiทwa jathएจะතු අවසතිවිทපුवेසි සส tawan su kitanya paropa viกතනatiමයටකच Kencing bayar roh senarapat ikan saja, nanya mati aja tuh kameja ya, mata ya, tani ya, hutang air sah ya, kaputang manulang te su mana sampau weye, apa rim ปริมาณังอุต no ังอะโตจัต no ิริยนจัสมพานธ์เอาเรังาสปัดตังติพทังเจริญสิโนวาสยาโนวะยาวตาสุวิคตังมิโตเอตังสติปัจจิตเตยามมะเมตังวิหารังอิทมาหุติทิจานุปัคคามสิโวะ นาสัมปันโนกาเมสวยเนยอเคทังในชาตุคาปเสยอะคูนเวตีติพุทธาแม่ตังจิตตังมะมาพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมาแม่ตังจิตตังมะมาธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆคาแม่ตังจิตตังมะมาสังฆคาสังฆานุภาเวนะ กายกรรม,มวจีกรรม,มวโนกรรมสันติกรรม,ม,าาม,มอาศาันติกรรม,มขมันตุเมโหสิกรรมเพราว่าตุเมกกรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยรุ่งเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาดาบิดาผู้มีพระคุณสัตว์ทั้งหลายตลอดอจนเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอโหดิกรรมในกรรมยามทั้งพวงขอให้ทุกุนท่านเลอดจนเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้ไปโหนิกรรมแก่ข้าพระเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทํทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหดิกรรมให้ทุกทุนทายุสินยกถวายพระพผู้เจ้าเป็ะแพรทาย ขอจงนับใจให้ขเขาเ่านั้นกับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างมิสลาดจากสัญญาทงางบวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเลยสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินเีโหสิกรรมให้ขอถอนความมาค่าความพยาบาทและคำสาปแช่งในถุกภูมิชนขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของภูมิชนของเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดทั้งสิน้นด้วยอาน,นิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงสาคณาญาตผู้มีบุคลาะคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญนั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์ใหญ่ได้กล้ความเจ็บไข้ใหญ่ได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงสัมสิ้นหายไปปารนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยทาแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จเชิญอีมานิปัญจาขาประธานนิสมาธทียมิอีมานิปัญจาขาประธานานิสมาธทอยมิ อิมานิปัญจสิคาประธานิสมาธิมิตรข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเทลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเทลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเทลึกของข้าพเจ้า อาหังสุติโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังนิทุขโโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหังอพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหางอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียตานางบริหารามีจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลและนัเชิญอีมินาปุญญกรรมเมนาด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนภาวนาด้วยภัชนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกพบชราถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถาวายบุญความดีนี้ แดบบ่พระพุทธเจ้าพระาราหันสาวกภริยาบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบรารมีอุนุดขัมชูพุณบิดามารดารูจาจย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาต,ตลอดทั้งเพื่อนริวาสัพพัสสัพพาริยาทั้งหมดสรรพเจ้ากรเนในเวงทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกประสบจากความสุขนิยงขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมาีนี้ ไปให้ทุกโลกทุกนามทั้งยี่สิบชา้นโคโมโลหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมาโกอยมโกไปพรหมนรมีในโลกแปดสุรกายชันมนระชาและในหมื่นโลกกะทากัิเศษจักรวาลทุกทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อามนุษย์นาวิญญาณลูกวิญญาณและชรัสาติทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิระศัตรูผู้มีบระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกลุ่นทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกรรันละกันเลยอย่าได้เบ่งเบียด่งกรรันละกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและไม่ไปติดต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด เดิมนาคมหาบุญมหาทุศนมหาบารมีนี้จงเป็นพระลัปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตจวม,มีปัญญาลุ้คิดมีปฏิภาณลอยพลิบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความจเจริญทางโลกและทางธรรมพบความสุขความเจริญทางการงานการเงินครอบครัวความรักพบายมศักริ์และเวรกรรมทางปวงโมทนาสาทุโมทนาสาทุโมทนาสาทุ